มากันที่หนุ่มลุค อิชิคาว่าค่ะ แฟนๆ เตรียมเจอความหล่อของเขากับบทบาทยมทูตในซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักเร็วๆนี้นะคะ แต่นอกจากผลงานการแสดงแล้วเจ้าตัวยังเป็นหนุ่มที่มีกิจกรรมเยอะมากและเต็มที่สุดๆ ทั้งร้องเพลงออกกำลังกายโดยเฉพาะการเล่นกีฬา เจ้าตัวบอกว่าที่ชื่นชอบมากคือเทนนิส ล่าสุดเตรียมฟิตซ้อมไปแข่งแล้วด้วยจ้า
ก็เป็นหลายอาชีพทั้งชีวิต อยากจะโฟกัสให้ให้น้อยลงให้ได้ แต่ว่ามันยังไม่ได้เลย ที่ชอบก็คือการแสดงการร้องเพลง แล้วก็เล่นเทนนิส เทนนิสคือ the best มาเล่นมาเล่นมาเล่นกันใช่ที่หนึ่งวันที่ สี่ ตุลาคม ไปแข่ง ไม่ได้เป็นแบบโปรแต่ว่าคนที่อยากจะมาแข่งก็จะมาแข่งกัน ก็พยายามนอนให้ได้ ก็แม้แต่ทำอะไรเยอะก็ก็อยากจะนอนให้ให้ได้แบบ อย่างน้อยแบบนอนสักเที่ยงคืนอะไรเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกาย ก็ไปเข้ายิมเข้ายิมแบบจ้างฟิตเนสไปเลยให้ให้ให้เขาสอนแบบการยกให้หนักขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะ Rock and Soul นะครับ จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนดูเพราะว่าสนุกแน่นอนเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับการตาย
อดใจรอกันอีกนิดนะคะ ซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักเร็วๆนี้ทางหน้าจอช่อง เจ็ด HD ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ